ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ประธานได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ยี่สิบสองออกข้างวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข แปด สาม สาม แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด เก้า ศูนย์เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขสาม สาม แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม แปด เก้า ศูนย์เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขสาม แปด เก้า ศูนย์ สาม แปด เก้า ศูนย์เลขสามตัวได้แก่หมายเลขแปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์เลขสองตัวได้แก่หมายเลขเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขศูนย์หมายเลขศูนย์ การออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำรับฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงาน